แทนที่จะเป็นความสุขให้ซึ่งกันและกันในวันที่ หลากหลายเรื่องราวมันเกิดขึ้นนะ กลายเป็นว่ามาอะไรก็ไม่รู้ พยายามจะให้ทำไมคะ คุณจะให้เจนนี่เป็นไง สิ่งที่คุณคาดหวังอะ คุณต้องให้เจนนี่เซ fail แล้วก็ไม่ขายของอีกต่อไป หรือคุณต้องการให้เจนนี่อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำมาหากิน หรือคุณต้องการให้เจนนี่ร้องไห้ ซึ่งเจนนี่บอกเลยว่าระยะเวลาที่ผ่านมากับการทำงานตรงเนี้ย คำพูดคุณมันไม่ได้มีผล แต่เจนนี่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณมาคอมเมนต์มันทำให้คนอื่นๆที่เขามารอซื้อของอะไม่สบายใจ ไม่มีผลค่ะ เสียประโยชน์ ถ้าคุณชื่นชอบใครเชียร์ใคร คุณเอาเวลาไปส่งกำลังใจให้กับคนที่คุณรักดีกว่า ที่คุณจะเอาเวลามาต่อว่าให้เจนนี่อย่างนั้นอย่างนี้ คุณเชื่อไหมว่าต่อให้คุณจะว่าหนูยังไงอะ ณ วันนี้อะหนูมั่นใจว่าถ้าชีวิต คือเอางี้ชีวิตเราเกิดมาเราไม่เคยเห็นคนที่เขาชีวิตดีกว่าเรามานั่งว่าเราเลย เพราะว่าเขาเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง ไปทำให้ตัวเองดูดี ดูอะไรนะ รวยขึ้น มีความสุขมากขึ้น แทนที่จะเอาเวลามาใส่ใจหรือทำอะไรแบบเนี้ย คือแนะนำเลยนะว่า อย่าทำตัวเป็นบุคคล toxic มันจะไม่มีใครรักคุณ อันเนี้ยหนูแบบ คือวันเนี้ยหนูพยายามสู้มากแบบ เออ ป่วยก็ป่วยแหละ แล้วเราก็แบบพยายามแบบเต็มที่กับทุกแบรนด์ ทำงานด้วยความตั้งใจ แต่พอมันเห็นคอมเมนต์มันก็แบบ อื้อหือ ตื่นเลย แอดมินถ้าเห็นก็คือบล็อกได้เลย แบบมัน คนที่เขามารอซื้อของก็จะหงุดหงิด แล้วก็ต้องมานั่ง ใครก็ไม่รู้ ตัวตนก็ไม่มี TikTok ก็เพิ่งสร้าง ทั้งที่ที่จริงแล้วอะเรื่องมันง่ายมาก แค่มีคนขายของเพิ่มขึ้น พี่กันเขาแบบขายวันแรก ถ้าทุกคนอยาก support ทุกคนก็ไป support ได้เลย ส่วนตัวเจนกับพี่กันไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ไม่เคยทะเลาะวิวาทอะไรกัน แต่ทุกคนก็เหมือนพยายามจะพยายามให้เรามาเป็นคู่แข่งกันให้ได้ ทั้งที่เราสามารถ support กันได้ อ่ะเหมือนพี่วินอย่างเงี้ยเขาขายของ TikTok เจนนี่ก็ขายของ พี่วินก็มาไลฟ์กับเรา มันคือการ support กันเว้ย ทำงานเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคนนั้นชนะคนนี้คนนี้ชนะคนนั้น สำหรับเจนนี่นะ ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ไลฟ์สดที่ผ่านมาของเราอะเรามีความสุขมากแล้ว ต่อให้เหมือนกับเพลงเลิกคุยทั้งอำเภออะทุกคนชอบบูลลี่ว่า มีเพลงดังแค่เพลงเดียวในชีวิต ลิลลี่ใส่เสื้ออะไรอะ อย่างน้อยอะครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมีเพลงดังอะเราก็ happy แล้วปะสี่ร้อยล้านวิวอะมึงว่าเป็นไง มึงภูมิใจปะมันเป็นปรากฏการณ์มันเป็นประวัติศาสตร์ แล้วเหมือน TikTok อะ เราเคยคนดูหลักล้านอะ TikTok แบบ support เราแบบส่งรางวงรางวัลมาให้เราอย่างเงี้ย มันมันเป็นความภาคภูมิใจที่แบบ ต่อให้วันข้างหน้าฉันมีคนดูแค่ห้าร้อย สามร้อยหรือยี่สิบคนอะ ฉันก็ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งอะฉันมีโอกาสได้จับมันแล้ว พี่อ้ำได้มีโอกาสมาบ้านเรา เราได้มีโอกาสสร้างปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้น ทำไมทุกคนถึงไม่ ไม่มาชื่นชมกันที่แบบ เอ้ยเจนนี่เป็นคนแบบคิดโมเดล สร้างปรากฏการณ์เพื่อให้ทุกชีวิตได้ต่อยอดกับดราม่าที่เกิดขึ้น หรือว่าได้นำไปขายของ แต่ทำไมทุกคนกลับมามองว่าคนที่เพิ่งเพิ่งทำเหมือนเจนนี่เขาคือคู่แข่ง ถูกไหม นี่เราพูดแป๊บหนึ่งเพราะว่าหัวใจกำลังขึ้น <laughs> จะสิบหกล้านใจแล้ว ขอพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้อะแล้วเวลาที่หนูกำลังแบบขายของแล้วหนูหันไปเห็นคอมเมนต์ toxic อะฉันต้องแบบ เออ พยายามที่จะแบบไม่เป็นไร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 อะแล้วคนดูก็ไปทะเลาะกันเองอะมันมันไม่เลิศเลยอะแก แกไม่อยากเห็นภาพหรอวันหนึ่งเจนนี่อาจจะไปนั่งไลฟ์กับพี่กันก็ได้ หรือใครที่กำลังไลฟ์อะเหมือนโมเน่อย่างเงี้ยเขาก็เพิ่งมาไลฟ์กับเราเขาก็ไปไลฟ์ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้และมันไม่ผิดกฎหมาย คนที่ดูอยู่ก็ทำได้ หรือใครที่ดูอยู่ถ้าคุณแบบ ไม่ได้เป็นลูกค้าหรืออะไรแต่คุณลองอัดคลิปแล้วไปตัดคอนเทนต์ปักตะกร้าดูคุณอาจจะมีรายได้จาก ที่พวกเราไลฟ์ก็ได้นะ แล้วรายได้คือเยอะมาก จริง หนูไม่เข้าใจว่า ทุกคนคาดหวังอะไร คนที่เป็น toxic หนึ่งฉันว่าเลยหนึ่งคาดหวังแบบ สมน้ำหน้าหนูเหรอ สมน้ำหน้าหนูทำไม หนูรายได้เข้ามากี่วันนี้ หนูว่าหนูก็แบบไม่มีเรื่องที่ต้องสมน้ำหน้าเลย คุณแบบสองคุณคาดหวังให้หนูนั่งร้องไห้เหรอ หนูไม่ทำอยู่แล้วเพราะหนูเป็นคนอดทนมากๆ และหนูเจอเรื่องราวทางบ้านของหนู เรื่องราวชีวิตหนูมันมากกว่าคำพูด หรือว่าสิ่งที่คุณมาคอมเมนต์ คุณทำอะไรหนูไม่ได้เลย สามคุณคาดหวังให้หนูไม่ทำงานตรงนี้เหรอ เป็นไปไม่ได้เลย เพราะนี่คืองานที่หนูรัก นี่คืองานที่หนูชอบ ต่อให้วันนี้คนดูห้าร้อยหรือหนึ่งพันหนูก็นั่งขายอยู่แบบนี้แหละ ถ้ายังมีลูกค้ารอต่อคิวหนูก็ยังขายหรือถ้าวันหนึ่งลูกค้าหมดแล้วหนูก็ขายของตัวเอง แต่อย่าลืมนะว่าแปดปีที่ผ่านมา คนดู สามพัน สี่พัน หนูมีไลฟ์สดให้ลูกค้าตลอด ลูกค้าที่พร้อมซื้อเราใน rate เก่าเขาก็ยังรอว่าเจนนี่ถ้าเสร็จเทศกาลอ่ะกลับมารับงานรีวิวให้พี่หน่อยนะ ที่เป็นแบรนด์พี่แบรนด์เดียวหนึ่งชั่วโมงเขายังรอกันอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นกำลังใจให้ดีกว่า รู้ว่าอาจจะคือคนที่สามารถมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ได้ชีวิตต้องไม่ประสบความสำเร็จ รู้ว่าชีวิตไม่สำเร็จ ลองนำสิ่งที่มันสำเร็จจากเรื่องในชีวิตคนอื่นอะไปปรับใช้ดู เผื่อจะสำเร็จมากขึ้น หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกตัดคลิปปักตะกร้าดู อาจจะมีรายได้เข้า เลยจะได้ไม่มีเวลามานั่งแบบเฮ้ยช่องนั้นคนดูเยอะอุ้ยเจนนี่ขาลงขาลงอะไรพี่ ขาลงคืออะไร ถ้าการที่คนดูหลักหมื่นแล้วขาลงเนี่ย มันมันไม่การันตีอ่ะ แล้วไม่ต้องห่วงว่าหนูอ่ะหนูเป็นคนที่เตรียมพร้อมตัวเองหนักมาก หนูเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตหนักมาก ทุกวันนี้นะ ต่อให้หนูมีเงินเท่าไหร่หนูใช้ชีวิตปกติมาก หนูแทบไม่ใช้เงินไปกับเรื่องที่ไร้ประโยชน์เลย หนูเก็บเงินเก่งมาก ต่อให้วันนี้ไม่มี TikTok ไม่มีไลฟ์สดแพลตฟอร์มล่มมีอินเทอร์เน็ตล่ม มีสงครามโลก หนูว่าหนูก็ balance เงินส่วนหนึ่งไว้ดีมาก คือทุกคนถ้าหวังเห็นหนูล้มมายากหน่อย เพราะว่าหนูเป็นคนมีสติในการใช้เงิน แต่เรื่องกระแสเรื่องความดังหนูเข้าใจได้นั่นเป็นเรื่องของตั้งอยู่ดับไป วันนี้เราดังพรุ่งนี้ก็มีน้องใหม่เกิดขึ้น พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวหลังจากพี่กันก็ต้องมีคนใหม่เกิดขึ้นมาอีก มันก็มีเรื่อยๆเป็นวงจรของมัน แล้วใครล่ะที่จะสามารถอยู่กับมันได้นานๆ ใครล่ะที่จะสามารถทำในสิ่งที่รักได้นานๆ โดยที่ไม่หวั่นต่อคอมเมนต์ toxic แบบเนี้ย อันนี้คือพูดจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าใครที่กำลังจะขึ้นไลฟ์ขายของนะ ใครที่จะไปเม้นปั่นว่าเจนนี่อย่างนั้นอย่างนี้คุณอย่าไปเชื่อนะ หนูไม่เคยซีเรียสและรู้สึกแย่กับทุกครั้งที่มีแม่ค้าแบบเอาโมเดลหนูไปใช้หนูภูมิใจมาก เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าเขาดูเรา เขาติดตามเรา เขาได้นำโมเดลเราไปใช้ มันสนุกกว่ากับโมเดลเก่าที่เคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำ มันดี มันดีมาก ชอบแบบไหนเสพแบบนั้น อ่ะ เบื่อเบื่อเจนนี่ไปดูพี่กัน เบื่อพี่กันแวะไปดูคนนั้นคนนี้ไปช่องเล็กบ้างช่องใหญ่บ้าง คิดถึงเราเมื่อไหร่กลับมา เราก็ยังอยู่ตรงนี้ บูมมันก็นั่งใช้ทุกวันอยู่ตรงเนี้ย มันก็ไม่ได้ไปไหน นึกออกปะ คืออยากให้ทุกคนปรับ mindset อะเชื่อเจนนี่เถอะว่าถ้า mindset ดีขึ้นเราจะรวยขึ้น mindset ดีขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย สุขภาพจิตมาสุขภาพกายมา การเงินก็ดีขึ้น ถ้า mindset เป็นลบทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรือง
ถูกต้อง
เชื่อไหม บีเชื่อพี่ปะ
เสื้อค่ะ
เออ พี่รู้สึกว่าเมื่อกี้เราไลฟ์มาสิบแบรนด์อะ toxic อย่างแรงเลย
ลิลลี่ออกหน่อยค่ะ
เออ
นี่ออกแล้วนี่
เนี่ยฉันก็ให้น้องออกเพราะฉันกลัวน้องจะมาเห็นคอมเมนต์แย่ๆ ฉันก็ให้ลิลลี่กับบอลออกไปพักอีก แต่ฉันรู้ว่าลิลลี่กับบอลก็ภูมิคุ้มกันเยอะ พวกแกแบบ อ่ะ อยากให้ลิลลี่ออก อยากให้บูมนั่งหน้า อยากให้บอลออกไป คนข้างหลังเป็นใคร เจนนี่วันนี้เศร้ากูก็ยิ้มอีก เจนนี่วันนี้ดูเหนื่อย เอากูก็พึ่งอีก เจนนี่วันนี้ไป คือเราพยายามหนักมากเว้ยที่จะเอา เอาใจทุกคนน่ะ แต่มันก็ไม่สามารถแบบได้ทุกเรื่องอะมึง เหมือนที่มึงพูดกูชอบคำเนี้ย กูแบบพูดทุกวันเลยว่าขอพวกเราใช้สิทธิ์ความเป็นคนได้ไหม ที่แบบมีเหนื่อย มีหิว มีเพลีย
พริกบ้านมึงเผ็ดมาก <laughs> กูพูดอะไรไม่ออกเลย
เออ โอเค อ๋อ แล้วก็เจนนี่อ่ะมีเซ็นเอกสารให้พี่กันอ่ะ เป็นคน เออก่อนหน้านี้คิวที่มีปัญหาเรื่องเอเจนซี่อ่ะ ให้พี่กันเป็นคนโอนคืนให้นะคะ เพราะว่าหนูอ่ะไม่มีเวลาโอนคืน
ไปมอบอำนาจเรียบร้อย
แล้วก็เซ็นใบมอบอำนาจเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าทำไมตอนโอนเข้าโอนเข้าบริษัทแต่โอนคืนเป็นบัญชีบุคคล แต่มีหนังสือมอบอำนาจนะคะ เพราะว่าเข้าใจดีว่าทุกคนอยากได้เงินคืนแบบเร็วๆไง ถ้าถ้ารอเจนนี่อ่ะหนูขอโทษจริงๆ หนูไม่มีเวลาทำอะไรเลยตอนนี้สามวันที่พักอ่ะมึง กูอยากกลับมาไลฟ์มากมึงเชื่อไหมเป็นสามวันที่กูไม่ได้อยู่บ้านเลยอ่ะ
ไม่ได้พัก
เช้ากูไปออยบ่ายกูไปดูบ้าน เที่ยงนัดเจอเจ้าของแบรนด์นั้นเจ้าของแบรนด์นี้ไปทำนู่น วันนี้ที่จริงมีนัดสคบนี่เลื่อนไปเป็นวันที่สามสคบเนี่ยเขาบอกว่าส่งทนายไปได้แต่ฉันไม่ส่ง ทำไมรู้ปะอยากไปเอง ถ้าเป็นคนอื่นส่งทนายไปแล้ว อยากคุยอะไรจบทนายมาคุยให้แต่เจนนี่อยากไปเองเพราะว่าอะไร
ป่วยเลื่อนเพราะป่วย
รู้ถึงแก่นมันเลยว่าเออการขายของมันเป็นยังไง